สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นกันค่ะ ซึ่งของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นนี้นะคะ จะมีมงกุฎสีทองนะคะ แล้วก็เป็นหน้ากากผีเสื้อนั่นเองค่ะ โดยของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเกิดการติดบั๊กค่ะ ยังไม่สามารถรับได้นะคะ ซึ่งคนที่มาทีหลังเนี่ยจะไม่สามารถรับได้ค่ะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะสามารถรับได้ฟรีแล้วนะคะ ซึ่งสามารถรับได้เนี่ยจากใน map นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ และเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางด้านซ้ายมือนะคะ เขาจะมีปุ่มเขียนคำว่า free ยู จี ซี ค่ะ พอคลิกเข้ามานะคะ มันก็จะมีพวก ยู จี ซี ฟรีค่ะ ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ จะมีไอเทมค่ะที่เป็นหน้ากากผีเสื้อนั่นเองนะคะ ในการรับของฟรีนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเข้ามาเล่นเกมในนี้นะคะ ล็อกอินค่ะให้ครบทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ ก็เพียงพอแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยล็อกอินครบนะคะ ก็จะได้รับแบชมาค่ะ พร้อมกับของฟรีชิ้นนี้ด้วยนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะสำหรับวิธีการรับมงกุฎสีทองฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปค่ะสำหรับวิธีการรับมงกุฎทองฟรีนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องมาสร้างสิ่งปลูกสร้างที่นี่นะ โดยมาที่ตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ เรานะคะต้องมาเก็บเงินนะคะ แล้วก็มาสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆค่ะ ในนี้นะคะมันจะเป็นเกม tycoon นะคะ เราเนี่ยต้องเหยียบนะคะ เป็นปุ่มตามพื้นต่างๆนะคะ เพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆค่ะ สร้างมานะคะจนถึงในนี้เลยค่ะ มันจะเป็นเต็นท์นะคะ สีฟ้าขาวนั่นเองค่ะ ในนี้นะคะเราก็ต้องสร้างให้หมดก่อนด้วยนะคะซึ่งตรงกลางนะคะเขาจะมีเป็นฟอร์ค่ะ แล้วก็เป็นเวลานับถอยหลังนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องสร้างมาเนี่ยให้ครบจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็มายืนที่วงกลมสีเหลืองตรงนี้ค่ะ รอเวลาที่ด้านบนนะคะ นับถอยหลังหมดลงเนี่ย แล้วเรานะคะก็ต้องมาดูการแสดงตรงนี้ด้วยนะ โดยในการรับมงกุฎสีทองฟรีเนี่ย เราจะต้องดูการแสดงตรงนี้นะคะ ให้จบทั้งหมด สอง รอบค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะดูครบแล้วเนี่ย มันก็จะมีแบชค่ะขึ้นมาที่ด้านขวาล่างนะคะ พร้อมกับของฟรีด้วยค่ะ อย่างตรงนี้นะคะมันจะเป็นตัวอย่างนะคะ เขาจะขึ้นโชว์ขึ้นมาค่ะ เป็น quest นะคะว่าเราเนี่ยจะต้องดูให้ครบทั้งหมด สอง รอบนะคะ จึงได้รับของฟรีค่ะ ซึ่ง ไอ ดี ของเรานะคะที่มันไม่ขึ้นแบชเนี่ย เนื่องจากว่าของเรานะคะได้รับของฟรีเนี่ยไปก่อนที่การติดบั๊กนะคะจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้รับนะคะ ก็มารับตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ เพราะยังมีของฟรีที่เหลืออีก สาม ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสอนรับของฟรีกันค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ